สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตามกระแสนิดนึงนะครับ ก็ในช่วงของ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กระแส iPhone ค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ที่ใส่มาใน iPhone อย่างตัว Dynamic Island นะครับ คนก็พูดถึงกันเยอะนะฮะ แล้วใครที่ใช้เครื่อง Android อยากจะใช้ฟังก์ชันแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อในส่วนตัว iPhone สิบสี่ นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันที่มันสามารถทำการแจ้งเตือนได้เหมือนกับเจ้าตัว Dynamic Island ของ iPhone ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็พยายามหาแอปพลิเคชันมาจริงมีหลายแอปมากๆเลยนะครับ แต่แอปที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันสามารถรับการแจ้งเตือนได้หลากหลาย แล้วก็ปรับตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันนิดนึงนะครับ มันเป็นแอปของคนจีนนะครับ ภาษาในการตั้งค่าเนี่ยมันจะไม่มีภาษาอังกฤษเลย จะเป็นภาษาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าตั้งค่าไม่ยากอะไรนะครับ ทำตามคลิปที่ผมแนะนำได้เลยนะฮะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ เราไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันจากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปของผมให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยทำการกดติดตั้งเลยนะครับ ของผมเนี่ยเวลาดาวน์โหลดมาจะอยู่ที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เบราว์เซอร์ เราก็ทำการกดติดตั้งไปแอปชื่อว่า Dynamic Float นะครับ กดติดตั้งลงไปเลยนะฮะ ย้ำนะครับ ตัวนี้เวลาติดตั้งเปิดเข้ามาเป็นภาษาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ลองตั้งค่าตามที่ผมแนะนำนะฮะ หลังจากนั้นกดเปิดเลยนะฮะ พอกดเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีภาษาจีนขึ้นมาแบบนี้กดเข้าไปนะ มันเหมือนจะบอกบอกรายละเอียดต่างๆครับ ผมย้อนกลับมาอ่านไม่ออกนะครับ หลังจากนั้นให้ติ๊กเปิดมุมบนขวา มันจะมีสายเปิดตรงนี้อยู่นะ ให้ติ๊กเปิดแบบนี้ แล้วกดภาษาจีนนะครับ ที่เป็นหัวข้อมุมขวาล่างนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเขาจะให้เราไปเปิดอนุญาตเพื่อเข้าถึงตำแหน่งเข้าถึงแอปต่างๆนะครับ เราก็ไปกดเปิดเลย หัวข้อแรกเลยนะครับ รูปคนยืนกางแขนกดแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลื่อนลงมาด้านล่างสุดอ่ะผมลืมบอกไปเครื่องที่ผมมาทำคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกัน เป็นเครื่องหัวเว่ย Nova เจ็ด เอส อี นะครับ เครื่องนานมาแล้ว สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่บริการที่ติดตั้งไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัวแอปพลิเคชันที่เป็นตัว Dynamic Float นะครับ มันจะเป็นภาษาจีนนะ เมื่อติดตั้งเสร็จแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิดนะฮะ กดตกลง กดย้อนกลับมา ย้อนกลับมานะฮะ หลังจากนั้นในส่วนของตัวหัวข้อถัดมานะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเครื่องหมายตกใจแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดวางวางซ้อนทับแอปอื่น กดให้เปิดไว้นะครับ แล้วย้อนกลับมานะครับ หัวข้อมาจะไล่จากกากบาทเป็นติ๊กถูกนะฮะ แล้วต่อมาหัวข้อที่สาม รูปกระดิ่งหรือว่าระฆังแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดนะครับ ให้รับการแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ อันที่สี่เป็นรูปโทรศัพท์เครื่องหมายตกใจแตะเข้าไปนะครับ กดเปิดนะครับ อ่ะ บางอันเนี่ย บางเครื่องจะกดเปิดไม่ได้ เพราะมันอาจจะมีโปรแกรมที่เข้าถึงตัวผู้ดูแลอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ มันจะกดเปิดไม่ได้แบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ย้อนกลับมาได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมารูปแบตเตอรี่แตะเข้าไปนะครับ กดอนุญาตนะ ส่วนหัวข้อสองอันล่างเนี่ยมันเป็นตั้งค่าแบบแมนนวลนะครับ ไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เราไปกดเปิดอนุญาตเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา หลังจากนั้นให้เราไปติ๊กเปิดอีกครั้งหนึ่งมุมบนขวานะ ติ๊กเปิดปุ๊บ คราวนี้มันจะเปิดการทำงานแล้วเห็นไหมครับ พร้อมการแจ้งเตือนโชว์ขึ้นมา ผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ คราวนี้นะครับ ถ้าจะให้มันแจ้งเตือนกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถปรับได้ละเอียดมาก อย่างตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ย เจ้าตัว อ่าเขาเรียกว่ากล้องและเซ็นเซอร์มาอยู่ตรงกึ่งกลาง อย่างผมใช้ในส่วนของตัว Huawei Nova เจ็ด เอช ดี เนี่ย กล้องหน้าเขาอยู่มุมบนซ้ายนะครับ ผมสามารถเลือกตำแหน่งได้ ตำแหน่งให้การแจ้งเตือนมันเด้งออกมานะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น แถบเครื่องมือแถวบนสุดนะครับ ไอ้นี้ฮะ ตรงนี้ที่ผมเลื่อนอยู่ อันนี้คือตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่จะให้แถบแจ้งเตือนมันเด้งขึ้นมานะครับ กึ่งกลางนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านขวามือ หรือว่าจะเป็นด้านซ้ายมือเลือกได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ปรับได้นะครับ แถวด้านบนคือปรับในส่วนของตัวการแจ้งเตือนว่าจะให้เด้งออกมาจากบริเวณไหนของมุมบนของจอนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านล่างที่เขียนว่า หนึ่งร้อย ร้อยนะครับ อันนี้ก็คือปรับขนาดนะครับ วงกลมแนวตั้งนะครับ กับวงกลมแนวนอนนะครับ ว่าขนาดให้มันเล็กหรือว่าให้มันใหญ่ ผมจะปรับประมาณไซส์สักประมาณ ห้าสิบละกัน อ่ะ ผมว่าประมาณสัก อ่า อ่ะ หกสิบ กว่าแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็ปรับนะ ผมให้เท่ากับกล้องของผมนะ ให้มันพอดีประมาณกล้องของผมนะครับ จะอยู่ประมาณ หกสิบ กว่านิดๆ ส่วนแถบเส้นด้านล่าง อันนี้คือเมื่อกี้ด้านบนคือย้ายตำแหน่งนะครับ ซ้ายไปกลาง กลางไปขวานะครับ ส่วนแถวด้านล่างคือบนล่างเลื่อนลงมาแน่จะให้เลื่อนลงต่ำเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ผมจะเอาให้มันอยู่ระดับเดียวจากกับกล้องของผมนะครับ ก็คือประมาณเท่านี้ประมาณ ยี่สิบห้า แล้วคราวนี้ผมจะย้ายมาซ้ายให้มันซ่อนอยู่ตรงบริเวณกล้องหน้าของผมนะฮะปึ๊บ อ่า ใกล้เคียงแล้วอ่ะลงมานิดนึงนะครับ สัก สามสิบ โอเค นี่พอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะซ่อนบริเวณกล้องหน้าของผมนะครับ คราวนี้ถ้าผมจะลองทดสอบการแจ้งเตือน แตะไปรูปหัวฟังปุ๊บ เห็นไหมฮะ การแจ้งเตือนมันจะเด้งมาบริเวณจากบริเวณกล้องหน้าของผมนะครับ แล้วมันก็จะทำการซ่อนกลับเข้าไป แต่ว่าเวลา screen record หน้าจอจะไม่เห็นกล้องนะครับ แต่ให้ดูมุมละกันมุมบนซ้ายนะฮะ คราวนี้การแจ้งเตือนแตะเข้าไปปุ๊บ อ่า การแจ้งเตือนก็จะเด้งมาบริเวณกล้องขึ้นมานะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ปุ๊บ อ่า นี่ฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็ปรับแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะเอาขนาดเท่าไหร่ ขนาดแจ้งเตือนให้เล็กให้ใหญ่กึ่งกลาง หรือซ้ายหรือขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แถบแจ้งเตือนตรงนี้ ส่วนมากมันจะดำสนิท เผื่อใครอยากให้สีมันอ่อนกว่านี้ ให้แตะบริเวณภาษาจีนตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะ อันนี้เราสามารถที่จะปรับความเข้มของการแจ้งเตือนได้ นี่ฮะ เห็นไหมครับ พอเราลดลงมา มันก็จะจากดำมันก็จะเป็นแบบดำอ่อนๆจนเป็นเทาๆ แต่ส่วนมากก็อยากให้มันเข้มอยู่แล้ว ก็ปรับให้เป็นขวาสุดเลยนะ อันนี้ก็คือการปรับตั้งค่าของแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้จากการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทดสอบใช้งานจริงๆกันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะส่ง ไลน์ นะครับ จากอีกเครื่องหนึ่งมายังเครื่องนี้นะฮะ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมลองพิมพ์ดูนะ เทส กดส่งปุ๊บ นี่ข้อความไลน์ก็จะเด้งแจ้งเตือนมานะครับ จากมุมบนซ้ายบริเวณกล้องหน้าของผม แล้วก็หายเข้าไป แล้วคราวนี้จากไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมลองเปิดเพลงนะฮะ ลองเปิดเพลงจากในส่วนตัวจุกนิดหนึ่ง เปิดเพลงจากจุกนะกด skip เลยนะครับเราก็เลือกสักเพลงหนึ่งกดเปิดปุ๊บ แต่ว่าตอนกดเปิดเพลงเนี่ยเหมือนว่ามันจะเด้งรัวๆนิดหนึ่งนะเหมือนมันจะเป็น bug ๆนิดนึงแต่หลังจากนั้นมันก็จะแสดงผลแบบนี้นี่เห็นไหมแสดงผลเป็นแถบดำๆเหมือนกับเจ้าตัว iOS เลยแล้วก็จะบอกชื่อเพลงนะครับว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าเลื่อนเพลงยังเลื่อนไม่ได้นะเวลาเลื่อนเพลงต้องเลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมานะครับแล้วก็เลื่อนแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่แบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ของจุกผ่านไปนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวผมลองในส่วนของตัว YouTube บ้างนะครับผมใช้ YouTube ดำนะเพื่อนๆใช้ YouTube แดงก็ได้เหมือนกันแต่ YouTube ปุ๊บ เข้าไปนะครับแล้วก็ลองโหนกระแสเลยแต่โหนกระแสเข้ามาปุ๊บ นี่ครับแล้วผมก็ปิดออกไปนะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะมีในส่วนของตัวแถบนะครับในส่วนของตัวแจ้งเตือนที่ด้านบนตรง Dynamic Island นะครับแล้วก็จะมีวิ่งด้วยนะครับเป็นข้อความนะครับเลื่อนเลื่อนมานะครับแล้วก็ดูได้ส่วนถ้าเราจะใช้แอปอื่นๆนะครับได้อีกไหมนะครับแอปอะไรได้อีกนะฮะเดี๋ยวผมลองแอปอื่นดูบ้างนะครับปัดการแจ้งเตือนลงมาก่อนนะครับแล้วก็ปิดตัว YouTube ก่อนนะครับแอปอื่นๆเดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับ ก็น่าจะในส่วนของตัวพวก YouTube Music และการแจ้งเตือนอย่างเช่น ไลน์ Messenger นะฮะก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับอ่ะ YouTube Music นะครับ กด Play เหมือนกันนะครับนี่ฮะก็จะได้เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นขึ้นมาที่บริเวณแถบด้านบนนะครับชื่อเพลงแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นๆเหมือนว่ากำลังเล่นอยู่นะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวการตั้งค่าการใช้งานแล้วคราวนี้เห็นไหมครับว่าที่แถบแจ้งเตือนมันจะมีขึ้นนะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันว่าตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Dynamic Float ภาษาจีนมันแจ้งเตือนอยู่ถ้าเราจะปิดการแจ้งเตือนแอปนี้นะครับสามารถปิดได้นะครับไม่ให้มันขึ้นมาตรงบนแถบแจ้งเตือนสาธารณะถ้าเป็นเครื่องของผมนะหัวเว่ยให้ปัดนะเลื่อนแถบแจ้งเตือนมาปัดแล้วจะมีเครื่องหมายตั้งค่าแตะที่สัญลักษณ์ตั้งค่าหลังจากนั้นไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเลือกในส่วนของตัว Dynamic Float Name ตรงนี้แตะเข้าไปกดปิดแจ้งเตือนเลยมันจะหายไปนะครับนี่ฮะแล้วคราวนี้ถ้า เราเล่นเบื่อและใช้งานสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือวันสองวันเบื่อแล้วไม่อยากใช้งานนะครับเราจะลบแอปถ้าบางเครื่องเนี่ยมันจะลบไม่ได้ถ้าเราไปเปิดในส่วนของตัวให้มัน ควบคุมนะครับตัวดูแลอุปกรณ์นะครับเราจะทำการกดถอนการติดตั้งจากตรงนี้ไม่ได้แต่ผมเนี่ยมันเปิดไม่ได้มันมีแอปอื่นซ้อนทับอยู่นะครับคราวนี้ถ้าเราจะลบก็ลบได้ปกติทั่วไปแต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นที่ลบไม่ได้ให้ไปที่ตัวการตั้งค่าตัวเครื่องก่อนนะครับหลังจากนั้นไปที่ความปลอดภัยส่วนมากมาอยู่หน้าประมาณนี้แล้วก็ลองเข้าไปดูหัวข้อมันจะมีอย่างเป็นเครื่องหัวเว่ยจะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมแต่เข้าไปนะครับมันจะมีคำว่าผู้ดูแลระบบอุปกรณ์ตรงนี้นะครับมันก็จะมีขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างมีคลาวด์กับมีตัว Dynamic Float ภาษาจีนอยู่แต่เข้าไปแล้วก็กดปิดใช้งานจากตรงนี้ก่อนนะครับแต่ของผมมันเปิดไม่ได้มีแอปอื่นซ้อนทับอยู่นะแล้วก็กดปิดการใช้งานก่อนนะครับพอปิดการใช้งานเสร็จนะแล้วเราก็กดเปิดมาอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยให้เรากดถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันถ้าเราเบื่อแล้วนะครับต้องการถอน ถอนการติดตั้งก็กดถอนการติดตั้งได้เลย เท่านี้เองนะครับ มันก็จะลบออกจากตัวเครื่องออกไปนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดติดตั้ง setup ตั้งค่ารวมถึงถอนการติดตั้งแอปถ้าเราเบื่อนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้เอาไปลองเล่นกันนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ